Immediately กับ suddenly ต่างกันยังไง Immediately จะแปลว่า ทันที ส่วน suddenly จะแปลว่า ทันใดนั้น เอ้ย คล้ายกันมากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ โทรหาฉันทันทีนะ เมื่อเธอมาถึงน่ะ Please call me immediately when you arrive. เห็นไหมคะ นี่คือทำทันทีนะ เมื่อคุณมาถึง Please call me immediately when you arrive. ลองแต่งประโยคนี้กันค่ะ เธอออกจากห้องทันทีหลังจากการประชุม She left the room immediately after the meeting. Left ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าซ้ายนะคะ มันเป็นกริยาค่ะ แปลว่าออกจาก เป็น verb ช่องสองของ leave leave left left ตัวนี้จะแปลว่าออกจากนะคะ แต่ถ้าบอกว่า turn left ก็คือเลี้ยวซ้ายนั่นแหละค่ะ She left the room เธอออกจากห้อง immediately ทันที after the meeting หลังจากการประชุม คำว่า meeting แปลว่าการประชุมค่ะ ตัวอะไรนะ ส่วน suddenly แปลว่าทันใดนั้นคือเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ เราไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ได้คาดคิดมาก่อนค่ะ ตัวอย่างเช่น ฝนเริ่มตกกระทันหัน It suddenly started raining. เนี่ยอยู่ๆก็เริ่มตกเฉยเลยอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ใช้ suddenly. It suddenly started raining. นักเรียนลองแต่งประโยคนี้ดูนะคะ รถอยู่ๆก็หยุดกลางถนนเลยอะอุ๊ยดูสิตัวอะไร เฮ้ยไอ้ได้ตัวเดิม The car suddenly stopped in the middle of the road. The car ก็คือรถนะคะ stopped หยุดใช่ไหมคะ suddenly หยุดเฉยๆเลย The car suddenly stopped นะคะรถเนี่ยอยู่ๆก็หยุดกระทันหัน in the middle of the road. In the middle คือตรงกลางค่ะ of the road ก็คือกลางถนน อยู่ก็หยุดเฉยเลย เธอแล้วฉันจุ่มยังไงได้ตัวเดิม ได้ Save the World Duck สองตัว มันมีตั้ง 6 ตัวนะ จุ่มได้ตัวเดิมคือยังไงงง ลองแต่งประโยคดูนะคะ เลือกเองนะว่าจะใช้ immediately หรือ suddenly หมาเนี่ยเห่าขึ้นมาทันทีเวลามันเห็นคนแปลกหน้า The dog barked when he saw a stranger. ใช้ immediately หรือ suddenly คะ Suddenly. The dog barked suddenly when he saw a stranger. หมาเห่าขึ้นมากระทันหันเมื่อเห็น stranger คือคนแปลกหน้าค่ะ เธอรับโทรศัพท์ทันทีเมื่อมันดังขึ้น She answered the phone when it rang.
She answered the phone immediately ทันที when it rang เมื่อมันดังขึ้น เด็กเริ่มร้องไห้ขึ้นมาทันทีที่เจ้าลูกโป่งแตกดังปัง ให้ประโยคไว้นะคะ The child started crying when the balloon popped. Immediately หรือ suddenly นะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น suddenly. The child started crying suddenly when the balloon popped. ปัง กรุณาตอบทันทีสำหรับคำขอที่เร่งด่วนนี้ ถ้านึกประโยคไม่ออกนะคะ ลองเลือกว่า immediately หรือ suddenly นะคะ Please respond to this urgent request. Urgent request ก็คือคำขอที่ urgent เร่งด่วนค่ะ Please respond อะไร immediately ทันที to this urgent request. อากาศเปลี่ยนจากแดดออกเป็นฝนตกกระทันหันเลยอะ The weather changed from sunny to rainy. ก็ต้องใช้ suddenly เพราะมันเกิดขึ้นกระทันหันใช่ไหมคะทันทีทันใด The weather suddenly changed from sunny to rainy. อยู่ๆจากแดดไปฝนเลยอย่างเงี้ย การบ้านค่ะ ให้นักเรียนเติมเองนะคะว่าจะใช้ immediately หรือ suddenly นะคะ ฉันรู้ทันทีว่าฉันทำผิด I had made a mistake. Made a mistake แปลว่าทำผิดพลาดนะคะ จะเติมอะไรคะ immediately หรือ suddenly คะ ฉันรู้ตัวทันทีว่าฉันทำผิดพลาดไปซะแหละ อย่าลืมพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณไปอ่านนะคะ จะได้เป็นการทบทวนนะคะ ส่วนใครอยากกินภาษาอังกฤษอย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ อยากเรียนคอร์สภาษาอังกฤษคุณหนุนมีนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ถ้าใครสนใจน้องเป็ดก็กดในตะกร้าได้เลยค่ะ ได้ตัวหน้ากล่องอะจริงๆ อยากได้ตัวนี้อ่ะเนี่ยตัวนี้มันตลกอ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกจ้ะบาย.